390ถ้ากัดกรดพวก Patina สนิมแดงจะขึ้นยาก ขึ้นใช่ไหมครับ สนิมแดง ถ้ากัดกรด Patina แล้วมันก็ไม่ขึ้นแล้วอะครับมันก็ไม่ขึ้นแล้วอะครับแต่อย่าชะล่าใจ ให้ขัดให้เอาน้ำมันชโลมบ่อยๆขัดถูบ่อยๆอ่ะคือสนิมแดงบางทีมันแทรกขึ้นมาได้อ่ะ คือสนิมแดงมันมาจากความชื้นประเภทหนึ่งอ่ะถ้าคุณไปอยู่ในที่ที่ความชื้นมันตรงกันอ่ะมันจะเกิดสนิมแดงทะลุขึ้นมาจากไอโซนที่มันเป็นสนิมสีอื่นอ่ะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยนะยกตัวอย่างเช่น พวกปืนพกอ่ะพวกปืนลูกโม่อ่ะถ้าคุณเก็บไว้ในซองหนังนานๆพออ่ะมันมีความชื้นมีอะไรอ่ะมันขึ้นสนิมได้ด้วยนะ คุณนึกภาพออกไหม ปืนลูกโม่แม่งรมดำแล้วนะแม่งยังขึ้นสนิมแดงได้เลยในบางจังหวะบางช่วงในซองหนังอ่ะที่มันมีความชื้นเพราะว่าคุณไม่ได้ดึงมันออกมาเลยไง มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ต้องดูแลด้วยเหมือนกันนะครับเพราะพื้นมันคือเหล็กเนาะ เท่านั้นเองครับต้องดูฮะ มีดด้ามเหล็กสแตนเลสไม่ดีไหมครับสนิมถามหา มีดด้ามมีดรับสแตนเลส คนไทยจ๋าๆครับห่วงมีดพังเหมือนที่ช่วงนี้ครับ ใช่ ผมเลยขายพวกนี้ได้จำนวนหนึ่งเลยไงเพราะว่าผมขายไม่แพงคอนเซ็ปต์ของผมคือขายไม่แพงให้คุณเอาไปใช้ ต่อให้จับแล้วมันจะไม่งามตามันจะไม่เลื่อมตา ให้คุยกับผมผมจะเล่าให้ฟังพี่สามารถซื้อไป modify เล่นได้โดยที่พี่ไม่เสียดายอะไรเลย เหมือนพี่ซื้อกันดั้มไปตัวหนึ่งราคาไม่แพงแล้วพี่ก็ไปแต่งแบบผ่านสงครามอะไรมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าพี่ซื้อกันดั้มที่เป็น HG ก็เห็นกันดั้ม HG ไหมตัว 5,000 6,000 คุณไม่กล้าทำอะไรหรอกแม่งรายละเอียดสวยคุณก็ยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าคุณเจอกันดั้มตัวถูกๆตัวพันกว่าบาท 1,200 แต่แนะนำของแท้นะคุณซื้อไปแต่งทำฉากโมเดลคุณได้สนุกสนานเลยเอาไปเจาะรูไฟเจาะ แต่งข้างในให้เป็นทองแดงได้เลยเพราะผมเคยเล่นมาแล้ว กันดั้มตัวแพงผมไม่กล้าทำอะไรเลยเสียดายแต่กันดั้มตัวถูกคุณเล่นให้แบบตัดหัวเลยอะแล้วข้างในก็เอาสายไฟใส่ด้วยนะเพราะเหมือนแบบหัวขาดจะมีสายไฟข้างในอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยยังโหดกันดั้มฟันกัน เหมือนกันเลยผมก็ใช้คอนเซ็ปต์อย่างเงี้ยผ่านประสบการณ์ผมมาเพื่อมาทำอย่างเงี้ยเนี่ยอ้าวครูมีดมันก๊อกก๊อกแก๊กปกตินะครับมันใช้งานง่ายทีนี้ถ้าคุณไม่อยากให้มันก๊อกแก๊ก นะครับคุณก็กดมาลงนี่นิดนึงมันก็จะไม่ค่อยก๊อกแก๊กแล้วแต่มันจะไม่หลุดออกมานะครับเนี่ยมันจะไม่หลุดออกมามันก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่บางทีมีดที่เขาเนียบๆมากๆเขาจะเก็บไม่ให้มีก๊อกเลยนะแต่ใช้ไปนานๆก็ก๊อกฮะ เพราะมันถูกดึงเข้าดึงออกบ่อยๆไง แต่ถ้าคุณมัวแต่แต่งอยู่งั้นอ่ะก็ไม่คุ้มค่าแรงอ่ะเนี่ยใส่ตะไคร่ไปตัวนี้ก็ไม่ก๊อกแล้วนะแต่จะดึงออกยาก ถ้าใส่ตะไคร่ตรงนี้ไปตัวจะไม่ก๊อกเนี่ยจะก๊อกน้อยลงแต่มันจะดึงออกยากแต่ก็แล้วแต่นะผมเน้นคนไม่ซีเรียสอ่ะ เพราะถ้าเขาซีเรียสเขาจะซีเรียสไปหมดเขาจะมองหาผิดจนเจออ่ะ จริงต่อให้มีดแพงๆก็เจอฮะ คุณนัทบอกว่าในอากาศมีน้ำสนิมมีแน่นอนมันเป็นไปได้ครับ แต่การจะกัดกรดคุณนิมิโลว่าจะทำให้สนิมแดงขึ้นน้อยลงใช่ไหมครับครูรับกัดกรดกี่บาทครับ สนิมแดงอะน้อยลงแน่ครับแต่ไม่ได้หายไปนะแล้วผมกัดกรดแบบผมกัดกรดเป็นอาร์ตเลยอ่ะผมไม่รับดีกว่าเพราะว่าผมไม่คาดหวังกับผลลัพธ์ที่มันได้ นะฮะเพราะว่าบางทีผมไม่ได้จูนสูตร ไม่รับเลย นะฮะไม่รับดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาคุณดูอย่างเงี้ย มันดำนะแต่ดำด่างอ่ะ บางคนก็ไม่ชอบอ่ะผมก็เลยไม่รับทำ ผมทำงานของผมเองดีกว่าแล้วให้ลูกค้ามาเลือกซื้อเอาดีกว่าเนี่ย แต่ทำให้มันแบบสวยแบบสไปเดอร์โก้อ่ะมันต้องใช้โรงงานทำ นะครับหรือบางทีต้องพ่นสีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้โรงงานทำหรือการจูนสูตรผมไม่ได้จูนไงผมไม่ได้ควบคุมอุณหภูมิผมไม่ได้ใช้พวกอิเล็กโทรไลต์ด้วยผมใช้การชุบเย็นมันง่ายดีแต่ถ้าชุบอิเล็กโทรไลต์ผมจะทำอีกแบบนึงมันก็จะออกมาไม่เป็นแบบนี้นั่นเองครับผมไม่ทำไม่รับ กลัวการคาดหวังทำเองได้คุณนิมิโร่ไม่ยากเลย นะครับทำเองที่บ้านนั่นแหละสะดวกดี